ผู้หญิงคนนี้กล้าเนอะอยากจะมีสามีแต่ขัดประเพณีพ่อแม่ที่จะส่งฉันไปเป็นลูกนะคะที่จะ ไปได้กับคนที่มีความรวยกว่านะคะปรากฏว่าเหตุการณ์นี้ก็คือเรื่องของอำแดงเหมือนกับนายริดนะคะแล้วก็ฎีกาเนี่ยตีเมื่อวันที่ 10 ธันวาคม 2408 นะคะก็คือคนที่มาตีกลองนี้ก็คือ อำแดงเหมือนสมัยก่อนเขาไม่เรียกนายนางสาวนะแต่ว่าเขามีคำชื่อนำหน้าของผู้หญิงว่าอำแดงนะคะอำแดงเหมือนแล้วก็นายริดแต่นายริดเนี่ยนะคะคำว่านายเนี่ยนะคะในหลวงรัชกาลที่4เนี่ยให้มีชื่อเรียกข้างหน้านะคะว่านายมีอย่างเรื่องนี้นะคะท่านบอกว่าท่านมาดูเลยว่าการที่ลูกอ่ะจะไปเลือก สามีหรือว่าคู่ครองเนี่ยไม่ใช่พ่อแม่ มาเลือกให้เรานะและที่สำคัญคือยายอำแดงเหมือนเนี่ยแกก็เก่งนะคะคือแกเรียนหนังสือแล้วพอดูบ้านแกอยู่ที่ไหนบางม่วงแขวงนนทบุรีนะคะก็แสดงว่า ผู้หญิงที่ได้รับสิทธินะคะน่าจะเป็นคนแรกๆของประชาชนเนี่ยหรือว่าพวกไพร่อย่างพวกเราเนี่ยนะคะก็น่าจะต้องรู้จักอำแดงเหมือนปรากฏว่าอำแดงเหมือนเนี่ยนะคะก็ถูกพ่อแม่เนี่ยทุบตีลากให้ไปอยู่กับผู้ชายแต่ไม่ขึ้นเรือนกับผู้ชายนะคะก็ถือว่ายังไม่ได้เสียกันแต่ไปขึ้นเรือนกับแฟนที่ตัวเองอยากถือว่าชอบก็คือนายริดนะคะเขาไปชอบกันตอนที่ตอนนายริดเนี่ยเป็นพระนะคะแล้วก็ไปช่วยกันตอนตกน้ำมันก็มีเรื่องอะไรต่างๆเกี่ยวกับเรื่องความรักความหลังอะไรต่างๆแล้วก็หนีไปอยู่ด้วยกันปรากฏว่าพ่อแม่ก็ลากมาจะฆ่ากันตายนะคะแล้วในที่สุดเนี่ยอำแดงเหมือนก็ไปตีกลองนะคะแล้วก็ตีกลองวันไหนตีกลองวันที่10 ธันวาเอ๊ะเป๊ะเลยยังไงไม่รู้จริงหรือเปล่าก็ไม่รู้
ธรรมนูญ อาจารย์ครับ
นะคะนี่ก็น่าสนใจ
ขอโทษอาจารย์อันนี้ผมมองว่ากฎหมายไปไกลกว่าพฤติกรรมคนไหมอาจารย์ล้นเกล้าประกาศแล้วว่าอย่าบังคับเข็นใจคนจะมีลูกมีผัว แต่สังคมตอนนั้นมันยังไม่ได้นะ
นี่กำลังจะถามว่าอันนี้มันก่อนหรือหลังที่ท่านออกกฎว่าพ่อแม่ห้ามบังคับลูกสาวเนี่ย
ค่ะมันจะมีอยู่ในประชุมประกาศนะคะก็ช่วงเวลามันก็ใกล้เคียงกันเพราะว่าท่านเนี่ยลงมาตัดสินคดีนี้ด้วยตนเองด้วยนะคะและยังมีอีกหลายอันนะคะอย่างเช่นพวกสินสมรสของอะไรนะคู่แต่งงานแม่ผัวไปเรียกโอ้โหท่านก็ยังบอกว่าไปเรียกเขาได้ยังไงเพราะเขาอยู่ด้วยกันมีหลานทำไมเธอไม่ให้เงินหลานนี่ก็มีด้วยนะคะในหลวงรัชกาลที่4ดูแลเขียนตัวด้วยตัวเองเนี่ยละเอียดมากเลยในเรื่องของกฎหมายอันนี้ก็คือเป็นเรื่องของ กฎหมายต่างๆ